ทันนี้วันนี้เป็นทีมงานใหญ่นะครับเป็นคณะกรรมการกรกตนะครับของเลือกตั้งของครูช่วยจัด้วยนะมาให้กับท่านลับเตอร์ต่อครับขอบคุณครับครับเราพิจารณาครับนะครับการเป็นธัชมาลการเลือกตั้งของท่านกรกตจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนักศาก็ไปเรียนรู้ อ่านศึกษาหรือระหว่างเดินเราก็ดูในโบชัวแนะนําตามโบชัวของทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษากศนเรามีความเป็นกลางในการเลือกตั้งนะครับทั้งไปชี้แจงนะครับเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิการเลือกตั้งตอนน่อในทะเบียนอำเภอเต็มที่เลยนะครับคะแนนต่คะแนนเก็บแล้วอา้าวจูป้ายทุกคนนะครับแน่เท่เลยครับก็ถือว่านักศึกษากศน เดี๋ยวเราอออกไปเดินเพอเอไม่ได้เป็นเลือกต่างโอดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้เป็นตำรวนเสร็จพอยากจะเอาพวกเราไปไม่ไป็ใช้สิธ์เสียอะไรเดี๋ยวคุณครูบอกจะกระจายาาพชาร์จแบตเตอรี่รับภาพให้เรียบร้อยนะครับอ่า คุณครูช่วยจัดได้นะคะ้างห่ังบ่าใส่เสื้อสสปรชตนะคะร่วมงับฟงหน่วยเลือกตั้งที่ท่านยี้ชื่ออยู่พบ่อเห็นเหตุทุจริตแจ้งสายด่วนก็กต1 4 4่อรือ4แอพพลิเคชันตาสปะรดหรือสมัันกกตจังหวัดี่จิตรศูนย์ห้าหก หรือแอทลิกเกตันตามัสรุหรือจะไปเล้ตั้งไหมครับไปเนาะไปทุกครั้งไหมแลครั้งนี้นาเนาะอย่าลืมไปนะครับตรวแทนท้องถิ่นเเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเนาะก็คือเขาจะมาดูแลทุกสุขของเราได้เราอยู่เสมอตลาดะนะี่นเท่าไหร่สุหมสบกหม่นหนึ่งหมื่นหกนอเเลยสบายเลยนะ นี้ก็มีการเดินรณรงค์และก็เคาะประตูบ้านนะครับสู่พี่น้องประชาชนให้ไปเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับโดยให้ไปเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจและก็ท่านนายกองการบริหารส่วนจังหวัดนักษาของเราก็ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการเลือกตั้งจากหน่วยกกตนะครับกกตจังหวัดนะครับที่จะดําเนินการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ให้เป็นบริสุทธิ์ เพี้ยนคมนะครับโดยนักศึกษากศนและคุณครูทุกท่านขอบคุณครับ